เห็นไหมคะเพื่อนๆเงินเข้ามาแล้วนะคะ หกสี่แปดนะคะ เมื่อกี้เว็บกังหันลมนะคะ ก็เป็นอันว่า เอ่อเว็บกังหันลมนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะคะ จ่ายดีด้วยค่ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆอยากสร้างรายได้ กดลิงก์สมัคร แล้วก็เข้ากลุ่มที่มาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอส่งมาในกลุ่ม บอกว่าสนใจงาน ที่จะสอนในกลุ่มงาน ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในเว็บกังหันลมนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อยากดูเพื่อนของเราที่สมัครเข้ามาก็ดูที่เพื่อนตรงนี้นะคะ กดเข้าไปก็จะเห็นเพื่อนของเรานะคะ เบอร์โทรเราก็ดูที่สามสี่ตัวท้ายนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆสมัครเข้ามา หนึ่งคนฟรีฟรีโดยที่ไม่ได้ลงทุนเราก็ได้ห้าบาทนะคะ ถ้าเราจะดูรายได้ของเราก็ดูตรงนี้นะคะที่รายได้ ถ้าจะถอนเงินก็ถอนกดที่ถอนนะคะ ที่พนาเพิ่งถอนไปนะคะ วันหนึ่งถอนได้หนึ่งครั้งนะคะ ถอนจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาไม่ให้ถอนนะคะ ถ้าเราจะเอ่อ กด เอาลิงก์แนะนำเพื่อนเรากดที่แชร์ตรงนี้นะคะ กดแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดคำว่าแชร์ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีลิงก์เราก็คัดลอกไปนะคะ ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ